สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยววัด อีกวัดหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่อยู่กึ่งกลาง ระหว่าง ดอยสุเทพ กับอนุสาวรีย์ ครูบาศรีวิชัยนะครับ ห่างจากอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยไปประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ ก็จะเจอ วัดผาลาดนะครับ หรือว่าวัดสกทาคามีนะฮะ วัดผาลาดนะครับ เป็นวัดที่เป็นอนุสรณ์ของการที่เสี่ยงทายนะครับของพระเจ้ากือนานะครับ ที่จะ นำพระบรมสารีริกธาตุที่จะมาประดิษฐานนะครับ ก็เป็น สถานที่ที่ช้างนะฮะมาหยุดพักตรงนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงในตัววัด ก็จะเห็นสิ่ง ที่เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาบวกกับพม่านะครับ จะเป็นลักษณะสไตล์มะพานนะครับ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้า นะครับ มีสองตัวนะครับ ซึ่ง จะเป็นตัวที่สวยงามมาก มีสีขาวกับสีสีเหลืองทองนะฮะ ก็จะทำให้สังเกตได้ว่า เป็นวัดที่มีความเก่าแก่ แล้วก็มีความ โบราณมากนะฮะ มีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปีแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไป ชมภายใน วัดนะฮะ ที่มีความสวยงาม ความเป็นธรรมชาติ และความเป็นศิลปะล้านนานะครับ ที่มีความเก่าแก่และก็โบราณ เมื่อเราเข้ามาสู่ภายในตัววัด เราก็จะมาเจอ กับ สถาปัตยกรรมที่เป็นล้านนานะฮะ ที่เป็น ปูนปั้นนะครับ แล้วก็มี หอเก็บคัมภีร์พระไตรปิฎกหรือหนังสือธรรมทางพุทธศาสนา แล้วก็จะเป็น ลักษณะของ วิหารนะฮะ ที่มีความเก่าแก่มากๆเลยนะครับ ที่ ใช้ดินขอนะฮะ ในการมุงหลังคา เราก็สามารถที่จะ มองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เมื่อเราเข้าไปสู่ ภายในตัววัดนะฮะ เราก็จะมองเห็น รูปปั้นหรือว่าปูนปั้นต่างๆนะครับ ที่มีความสวยงามแล้วก็มีความ วิจิตรค่อนข้าง สูงนะฮะ และเมื่อเราเข้ามาสู่ภายในตัววัด เราก็จะเจอความร่มรื่นและความเป็นธรรมชาติของวัด ซึ่งเราจะมองเห็นความเก่าแก่ความเป็นโบราณของ สถาปัตยกรรมล้านนากึ่งพม่า ใน ลักษณะของปูนปั้น ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราเข้าไปถึง ความเป็น ล้านนา ซึ่งจะแสดงออกในทางสถาปัตยกรรมค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็สถานที่นี้ยังเป็นที่ที่สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาดูนะฮะ แล้วก็เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรม ศิลปะ แล้วก็ความเป็นมาของล้านนาของเราได้ หากวันหยุดวันใดของท่านนะครับ ที่สามารถที่จะอยากจะหนีความวุ่นวาย แล้วก็ขึ้นมาพักผ่อน แล้วก็ศึกษาธรรมชาติของล้านนานะฮะ ที่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ของเชียงใหม่เรานะฮะ ก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ที่วัดผาลาดนะครับ หรือวัดสกทาคามีนั่นเองนะครับ ขึ้นมาจากอนุสาวรีย์ของครูบาศรีวิชัยนะครับ ประมาณ ห้า กิโลเมตรทางฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากมุกไทยโลคอลฟู้ดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ